สวัสดีครับ วันนี้เรามาทำอะไรกันครับ
เราจะไปเที่ยวกันไง
ได้จ้าเดือนนี้มันอะไรกันครับเนี่ยวันนี้มันต้องเป็นของเล่นใหม่ของแอนฟิลแน่ๆเลย โอ้ครูปาอะไรครับ โอ้มันเป็นกระเป๋าให้เลยเหรอครับเนี่ยแสดงว่าสะดวกมาก และแอนฟิลไปเที่ยวได้หรือยังครับโอ้ครูป้าบอกว่าอันนี้มันสั่งทำพิเศษ มีแผ่นรองแข็งแรงรับน้ำหนักแอนฟิลน้ำหนัก 23 โลได้ด้วยแอนฟิลอดใจไม่ไหวแล้วนะครับเนี่ยแถมติดตั้งก็ง่ายแสนง่าย แถมมีตีนตุ๊กแกสามารถสอดตัวล็อกเข็มขัดนิรภัยด้านหลังได้อีกด้วย นี่เราเป็นรูปเป็นร่างแล้วแอนฟิลจะขึ้นได้หรือยังอ่ะ แค่นี้ก็ไม่ต้องกลัวเปื้อนเวลาแอนฟิลขึ้นรถและแถมเวลาจะไปเที่ยวก็ต้องมีของ เขามีกระเป๋าไว้ใส่ของได้ด้วยสะดวกมากๆแม่ก็ไม่ต้องคอยจับไว้เลย เท่านี้ก็ได้ไปเที่ยวแล้วแอนฟิล happy สุดๆ มองวิว อุ้ยอยากออกไปข้างหน้าจังเลยครับ เอ้ยกระโดด
แอนฟิลหนูไม่ต้องกระโดดก็ได้ นี่ไงมันมีซิปแล้วก็รูดได้ด้วยนะ แอนฟิลจะได้มานั่งข้างหน้ากับแม่กับป๊า
อ่ะก็ได้ก็ได้ไหนขอลองดูหน่อยสิอุ้ย เย้ได้มานั่งกับครูปาแล้ว บอกเลยว่าคุ้มค่ามากต้องมีติดบ้านแล้วไหม ไปซื้อกันเลย ส่วนผมขอไปเที่ยวก่อนแล้ว บ๊ายบาย